ปึ๊บ สามสองหนึ่งโป๊ะ เป๊ะ มาเลยจ้ะ <coughs> ใคร ใครก็ได้ที่ไม่บ้วนน้ำลายไม่ทิ้งเปลือกผลไม้และไม่ทิ้งถุงพลาสติก ลงบนถนนหนทางแม่น้ำลำคลองถือได้ว่า ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีระดับใจสูงสูงสูงในสังคมปัจจุบัน สวัสดีครับท่านที่กำลังอยู่หน้าจอที่เคารพต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของ บ้านลุงหงอก ลุงหงอกพลังงานบริสุทธิ์ พลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์และ สิ่งแวดล้อมเด้อสิบอกให้ มนุษย์คนไหนท่านใด ที่มีสุขภาพไม่ดี เช่นกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ขับถ่ายไม่สะดวก อารมณ์ไม่ร่าเริงแจ่มใส ร่างกายอ่อนแอ หรือร่างกายเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงน้อย สารวันเอ้ย ลุกขึ้นมาเดินใหม่ เอาใครก็ กินไม่ได้ ทำไมถึงกินไม่ได้ ฟันหรอเลย ปวดฟันเลย เนาะ กลืนไม่ได้อ้าวกลไกการกลืน ไม่ work ซะนี่ คำว่ากินไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ ใช่นะ เอาไม่หิว โอ้ดีสิครับ ลุงเนี่ยยิ่งอยากจะเป็นคนที่ไม่หิวอยู่แล้ว ทุกวันนี้มันวุ่นวายเพราะความหิวนี่แหละ ความหิวเป็นโรคชนิดหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ เมื่ออิ่มแล้ว โรคที่ว่านี้มันก็จะ หายไป โรคหิว เป็นโรคที่ก่อให้เกิดคำว่าหงุดหงิดโวยวาย ทุบนั่นตีนี่เดินวนเวียนเหมือนเสือติดจัน โรคหิวโรคหิว ใครเจอโรคหิวกันมาบ้าง ลุงนี่เจอบ่อยนะพี่เอ๋ย ถึงได้รู้มันไง นะ ย้ำกินไม่ได้ มีกินแต่มันกินไม่ได้ ได้แต่นอนมองตาปริบๆปริบๆกินไม่ได้ <laughs> นะ เอา นอนไม่หลับ เพราะอะไรถึงนอนไม่หลับ เสียงระฆัง ลุงเคาะขันเป้งทีเดียวเลย ไปดูสิครับ TikTok ที่มีคนติดตามอยู่สิบสี่ล้านชีวิตนะนั่นแหละเป้งเดียวนั่นนะครับ หลับทั้งบ้านทั้งเมืองเลย เนาะ เป้งเดียวนั่นนะครับ นะ อยากจะรู้ไหมว่าอะไรมันซ่อนซ้อนอยู่ในเสียงของลุง ก็บอกแล้วบอกว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์พลังงานบริสุทธิ์มันซ่อนอยู่ในเสียง ซ่อนอยู่ในแสงซ่อนอยู่ในความร้อนซ่อนอยู่ในแม่เหล็ก และ ซ่อนอยู่ในไฟฟ้าซึ่งเป็นไฟฟ้าสถิตนะจ๊ะนะจ๊ะ ย้ำนอนไม่หลับ เพราะอะไร ข้างบ้านโวกวากโวยวาย เห็นไหมข้างบ้านข้างรั้วข้างบ้าน อะไรอีก นอนไม่หลับ เนาะ เนาะ คนนอนไม่หลับเนี่ย บางทีก็น่าสงสารสงสารมากๆทางการแพทย์เขาก็ให้กินยาบังคับให้หลับ เขาเรียกว่ากล่อมอารมณ์ไง เนาะกินยาบังคับให้หลับ บางคนใส่เข้าไปครึ่งกำมือก็ยังไม่หลับ ดื้อยา อ๋อ มันมีคำถามว่าทำไมจึงนอนไม่ดับ คนนี้มีปัญหาเนาะ ในเรื่องของปัญหาเนี่ยมันห้ามไม่ได้ ปัญหามันมาจากไหน มันมาจากภายนอก และมันเข้ามาในหูเรา ซึ่งชีวิตจริงจะปิดหูก็ไม่ได้ นะ นะพี่นะ อืม ไม่รู้เสียงอะไรต่อเสียงอะไรบ้าง ไม่รู้คำพูดคำจาของใครต่อใครบ้าง นั่นแหละ เข้ามาก็หัวสมองเราดูไปหมดเข้าหูสู่ใจสมองบันทึกสมองดูดไง สมองเป็นแม่เหล็กนะครับอย่าลืม สมองจะเป็นแม่เหล็ก เข้าตาสู่ใจ เข้าจมูกสู่ใจ เข้าปากสู่ใจ เข้าผิวกายสู่ใจ สรุป มีช่องทางการเข้าอยู่ตั้ง ห้าช่องทาง นะ ดีไม่ดี หกช่องทางด้วย ช่องที่หกมันควรจะเป็นอะไรวะเนี่ย ช่องที่หกมันควรจะเป็นอะไรวะเนี่ย เอาตรวจสอบร่างกายตัวเองครับท่าน มันมีกี่ช่อง เนี่ยฮะตรงเนี้ย เข้าไปสู่ในหัวสมองก็ปั่นเลยเนี่ย ปั่นปึ๊บปับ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  ทำให้ไฟฟ้าในสมอง ทำงานไม่เป็นระบบ ไม่เป็นระเบียบ หรือในหนึ่งที่บอกว่า short circuit มันช็อตมันช็อต มันช็อตเปรี้ยงป้างปืดปาดจืดจาด ซึ่ง จะไม่รู้สึกตัว นะ ง่ายๆคือระบบประสาทนั่นนะครับ ระบบประสาทของหู ประสาทของตาประสาทของจมูกประสาทของลิ้นและประสาทของ ปากนะ ของลิ้นของลิ้น และประสาทของผิวสัมผัส นะ ใครที่รู้ตัวว่านอนไม่หลับมานี่มานี่ เอาแบบไม่ตื่นไม่โยม มา สองมือเปล่า นี่แหละครับ เนาะ อืมอย่ามัวแต่กินแต่ยานะ กินยาเคมีหนักๆเข้าตับ ตับอ่อนตับแข็งตับอ่อนไปบ้านเก่านะ เดี๋ยวหาว่าลุงไม่เตือนนะครับ พอถึงตรงนั้นเอากลับคืนยากนะเช้านะเช้า นะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ ทำไมลุงจึง เอาอย่างนี้ดีกว่าคือโอกาสเล่าให้ฟัง ในหนึ่งชีวิตเคยนอนไม่หลับอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่หลับจริงๆครับท่าน เดินวนเวียนเหมือนเสือติดจั่น ต้นเหตุต้นทางที่เกิดการนอนไม่หลับ เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งเวลานั้นปีพศสองพันห้าร้อยสิบ สิบสอง ก็แล้วกัน วันที่เขา โลกทำไมเขาส่งอะไรส่งอพอลโลเลย ไปเหยียบดวงจันทร์นั่นนะ จำได้แม่นเพราะว่าวันนั้นดูเขาก็ดูการถ่ายทอดโทรทัศน์ ให้เห็น จะเป็นเรื่องของฉากปลอมฉากจริงเราไม่รู้หรอกครับรู้แต่ว่า เขาถ่ายทอดกัน มนุษย์โลกนี้ตื่นเต้นไปทั้งโลกใบนี้เลยเหรอครับ นะ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ลุงทำงานโดยรับค่าจ้าง รายเดือน กับนายจ้างอยู่นะครับ แล้วก็เกิดการไม่พออกพอใจกัน นะ ไม่พออกพอใจกัน ลุงเห็นว่าเขากินแรงลุงเกินจนเกินไป เพราะว่า รายรับเนี่ย เราเป็นคนรู้หมด รับมาสักเท่าไหร่ รายจ่ายเราก็รู้หมด เดือนนึงตั้งสี่หมื่นกว่าบาท มาให้เราแค่เดือนละสองพัน สองพันห้า หรือว่าจะเป็นสองพัน ช่วงนั้นมันน้ำมันลิตรละสองบาท เนาะน้ำมันลิตรละสองบาท นะพี่เนาะ ลุงมีรถใช้มาตั้งแต่นู่นนะส่วนตัวเนี่ย เอาเป็นว่า ไม่พอใจ ขอเงินเดือนก็ขึ้น เขาขึ้นมาให้ห้าร้อยบาท เป็นสองพันห้า ก็ยังไม่พออีก เพราะว่าช่วงนั้นมันส่งน้องสาวเรียนหนังสืออยู่ นะพี่เนาะ ขอเขาอีกห้าร้อย ขอเป็นสามพัน เขาไม่ยอม เขาคงจะคิดว่า มันได้ใจ ไอ้เราคิดว่าเฮ้ยกินแรงมากเกินไปนี่หว่า แล้วก็ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำมาเนาะ แปลว่า รายรับกับความสามารถตัวเอง มันไม่คุ้มกัน ก็เลย จากกันด้วยดีนะ ด้วยดีด้วยนะครับ นะพี่เนาะ โดยมีหลักคิดอยู่ว่า เรามีเอ่อเอ่ออะไรนะ เราทำงานให้เขา มันก็เป็นความสามารถของเรา ในทางกลับกัน ถ้าเราจะทำงานให้กับตัวเอง มันก็น่าจะเป็นความสามารถของเราเช่นเดียวกัน <laughs> เท่านั้นนะครับถอนสมอเลยพี่ ในช่วงนั้นนะครับ เจ็ดวันเจ็ดคืน ทำไงเนาะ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  ขบคิดไปเรื่อยแหละครับ นะเพราะความคิดมันไร้ขีดจำกัด คิดไปนู่นสารพัดร้อยแปดคิดไปคิดมาคิดมาอ๋ออ่า สุดท้ายก็มาโป๊ะเชะอ๋อ สบายบรือทีนี้ จากนั้นเป็นต้นมาก็ ทำงานโดยที่ไม่ต้องรับค่าจ้างเงินเดือนจากใครนะครับ จนกระทั่งมาถึงปีไหนเนาะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ย ประมาณนะครับ ก็ จบไปนะเรื่องของการนอนไม่หลับเจ็ดวันเจ็ดคืนนี่คือต้นเหตุนะครับ เอาล่ะสุดท้ายกันแล้วกัน ไม่มีแรงครับท่านหมดเกลี้ยงเลยแรง แต่ก็ขับรถได้นะ เพราะว่าขับรถมันเป็น มันเป็นธรรมชาติของลุงอยู่แล้วล่ะ แต่พอเวลาขึ้นนั่งแล้วก็ ถึงปลายทางทุกที วันนั้นนะ มันหมดแรง ไปถึงปลายทางปุ๊บลงจากรถไม่ได้ครับไม่มีแรงพี่ วันนี้ปลายทางมันเป็นบ้านญาติ เขาเป็นพยาบาล แล้วเขาก็มีน้ำเกลือ สต็อกเอาไว้อยู่สามสี่ขวดยังไงนะ <laughs> พอดีเลย เราก็ไปใช้น้ำเกลือเขาซะนี่หมดไปสองขวดมั้ง จากนั้นมา เรี่ยวแรงก็กลับมาถึงทุกวันเนี่ยครับ ก็ยกย่องน้ำเกลือเขานะ ว่าเขาแน่นะทำให้เรามีเรี่ยวแรงกลับคืนมา แล้วก็กินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวกอารมณ์แจ่มใสร่างกายแข็งแรงตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ไม่เคยเพลี่ยงพล้ำว่าไปนอนนะ <laughs> ดีไหมพี่นั่นคือปัญหานอนไม่หลับนะครับ คนเขาอะไรนะ ผู้ที่ใดที่ที่มักง่ายเนาะ ก็เลยไปหาหมอหาแพทย์ไปปรึกษาเขา เขาก็หยุกยาให้รับประทานซะนี่ กินก็ไปหลับ หลับแบบนั้นไม่ใช่หลับแบบธรรมชาตินะครับ ไม่หลับมันก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของความคิดไง นะ คิดไม่ตกมันก็เลยไม่หลับ แต่เวลาหลับแล้วเท่านั้นแหละครับความคิดความอ่านมันก็กลับคืนมาเองนะครับ มันก็รู้ช่องทางมันเอง ในการประกอบสมาชีพชอบ จากวันนู้นถึงวันนี้ ก็ ดูแลรักษาตัวเองมาตลอด นะพี่เนาะ ใครเนาะจะมีวิถีชีวิต แบบลุงเขาให้ นะนะพี่นะ อ่ะแค่นี้ก็พอแล้วล่ะครับเรื่องการนอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับ ขับถ่ายไม่สะดวกเคยมีไหมเนี่ย ไม่เคยครับ ไม่เคยมีคำว่าขับถ่ายไม่สะดวก อ่าใช่ อารมณ์ไม่ร่าเริงแจ่มใสเคยมีไหมลุงเนี่ย ไม่มี นะ อย่างเช่นอารมณ์บูดบูบี้อย่างเงี้ยไม่มี มีก็น้อยมากเอาว่าแทบจะไม่มีก็แล้วกัน ร่างกายแข็งแรง ก็ใช้ได้ตลอดเวลาอยู่นะร่างกายนะครับ นะพี่เนาะ เป็นไข้เหมือนชาวโลกเขาไหม เป็นสิบปีมีหนึ่งครั้งฮะ เป็นไข้ ลุงหงอกในสิบปีตัวร้อนหนึ่งครั้งนะครับ เนาะ ตัวร้อนเป็นไฟเลยแหละครับ ถ้าตัวร้อนเป็นไข้ถามว่ากินอะไรไหมไม่เลยครับท่าน นอนคุมโปงอย่างเดียว นอนคุมโปงอย่างเดียว เวลาภายในร่างกายเรามันร้อน ภายนอกร่างกายเนี่ย มันเย็นกันแล้วกัน ก็เลยเกิดคำว่าหนาวนั่นเองครับ เวลาเป็นไข้เนาะมันจะหนาวนะ หนาว ก็เพราะว่า อุณหภูมิภายในร่างกายของเรากับภายนอกมันต่างกันเยอะ ข้างในร่างกายเราร้อน ข้างนอกร่างกายเรามันไม่ร้อนคือมันเย็น นั่นแหละครับเมื่อเย็นมันก็หนาว ก็แค่นั้นเองครับ ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น แก้การหนาวโดยวิธีไหน ส่วนมากก็ห่มผ้าสิเนาะ ของลุงคุมโปร่งเลยพี่ อาศัย ไออุ่นจากลมหายใจออกทางจมูกเนี่ย นะมันจะมาครอบ นะปกคลุมผิวกายเรา เพราะฉะนั้นการห่มผ้าคลุมโปงนั้นนั่นแหละครับ เป็นตัวช่วยอย่างดีนะครับในการที่จะให้ ร่างกายของเรานั้น อบอุ่น นะ มันก็หายจากการเป็นไข้ก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นจำมาหลักนี้ไปใช้ครับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ นะพี่นะ อย่าให้มีกำลังขาดแบบที่ว่าเนี่ย เนาะ ง่ายๆเด็กๆเหมือนกันนะครับเป็นไข้ นะอย่าไปกินมันยุงยา เด็กๆที่เป็นไข้ ใช้ผ้าเย็น พันคอ ชุกจักรแร้ สองข้าง แล้วก็ ขาหนีบขาหนีบ ยุคสมัยนี้แพมเพิร์ส แพมเพิร์สแช่เย็นก็แล้วกัน <laughs> ดีไหมพี่ แพมเพิร์สแช่เย็นนั่นแหละครับ มันจะดูดเอาความร้อน ออกมาโดยง่ายโดยเร็ว นะ ถ้าหากว่ามีการปวดหัวก็เอาผ้าเย็นโปะหน้าผาก ก็แค่นั้นนะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับสำหรับ การที่เป็นตัวร้อนหรือในหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นไข้นะครับ ไม่ต้องไปกินยาลดไข้ที่เขาว่ากันนะครับเพราะว่าร่างกายกำลังจะสร้างภูมิต้านทาน เข้ามาสู่ภายใต้เงื่อนไขของธรรมชาติอันขึ้นอยู่กับความกดความดันความชื้นและความร้อนของรอบข้างร่างกายเรานะครับ เอาสิ่งนี้มาใช้ครับพี่อย่ามากง่าย ไปกินเคมี นะครับเพราะว่า ร่างกายของเรากำลังจะสร้างภูมิต้านทาน มันเข้ามาอยู่เกณฑ์ของธรรมชาติ เราไปกินยาลดไข้ หรือ ทำให้ไม่รู้กินยาลดไข้กันแล้วกัน มัน มันไปตัดระบบธรรมชาติ ใช่มันหายจริง แต่ ต่อไปก็จะอ่อนแอสุดท้ายแล้วก็จะเป็นไข้ เดือนละครั้งสองครั้งของลุงนี่สิบปีต่อหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ามันจะเป็นไข้นะครับ เนาะ ถ้ามันจะเป็นตัวร้อนนะครับเมื่อ กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยลุงนะฮะ เอาว่าสี่ปีก็แล้วกัน ที่ผ่านมานะ นั่นน่ะตัวร้อนเป็นไข้ นะ ในช่วงที่ชาวโลกเขา ติดโควิดโควิดนั่นนะครับ นะของลุงก็ เป็นไข้ธรรมดาธรรมดาเพราะว่าลุงไปรักษาคน คนหนึ่งที่เขาตัวร้อนมากๆมากเหลือเกินนะครับ ลุงไปสัมผัสตัวเขา ไอ้ที่เขาตัวร้อนนั่นคืออะไร ทั่วๆไปเขาจะเรียกกันว่าเพราะว่ายุคช่วงนั้นเขาบอกว่า ติดโควิดโควิด ลุงหงอกยังไม่ไม่ยอมรับโควิดนะบอกครับไม่ยอมรับโดยเด็ดขาดนะครับ นะ แต่ยอมรับว่าไปดูดดึงเอาความร้อนจากไอ้เจ้าคนนั้นนะ เป็นคน เดี๋ยวนึกก่อน เป็นคนชาวกัมพูเชียนะฮะ นั่นนะครับ ดูดดึงมาหมดเกลี้ยงเลย ไอ้ตัวคนนั้นก็ก็แข็งแรงทนทานทุกวันนี้ ไอ้ของเราก็ <laughs> เจอความร้อนอย่างแรง นอนสมอยู่ตั้งเดือนนะ แล้วก็พลอยหมดแรงไปด้วยทีนี้ครับ ดูดนะฮะ ดูดมากครับ พลังงานไม่บริสุทธิ์มันดูดพลังงานบริสุทธิ์ไปหมด หมดเกลี้ยงเลยพี่เอ๋ย เนาะ หมดเกลี้ยง นะ ถามว่าตัวร้อนไหมเดี๋ยวนะนึกก่อนไม่ร้อนครับ ใช่ตัวไม่ร้อน ลุงจะตัวไม่ร้อนเลยนะ ใช่ ไม่ร้อนก็คือไม่หนาว โอเคไหมแต่ยอมรับว่าไม่มีแรง หมดแรงข้าวต้ม แรงที่จะยกแขนยกขาเนี่ยมา เอาเป็นว่าไม่มีแรงที่ที่จะ ตักอาหารใส่ปากไม่ได้เลยครับ พี่น้อง เวลา คนเขาเอาน้ำมาให้ก็จับแก้วก็ไม่ได้ ต้องเอียงข้างใส่หลอดมาดูด <laughs> ช่วงนั้นมีคน ทำอาหารหวานเขาตุน <laughs> โอ้โห ตุนสารพัดร้อยแปดตุน ถึงขนาดไก่ดำหมดตั้งหลายตัว <laughs> ไก่ดำมั่ง นก ไม่รู้ มันมีคำว่าตุนกันแล้วกัน ทั้งอะไรต่ออะไรโอ้ยสารพัดเรื่องตุนเนี่ย หนักๆเขามีคนสั่งอะไร วินมอเตอร์ไซค์เลย จากภัตตาคารไหนก็ไม่รู้ มาส่งให้ลุงหน่อย ไอ้คนที่อยู่ใกล้ลุงเนี่ยซอยหมด <laughs> ตัวตัวลุงเนี่ยมันไม่ได้มันกินไม่ได้ไง มันก็ได้นิดหน่อยนะ คนใกล้ อยู่ใกล้เอาไปซอยหมด <laughs> คนไกลก็สนุกไป ไม่เป็นไรแล้วแล้วมาแล้วแล้วไป นะพี่เนาะ ในช่วงนั้นนะฮะคนอยู่ใกล้ก็ กันไม่ให้ใครมาเยี่ยมโอ้ย ไอเราก็ไม่รู้ตาสีตาสา เรานอนอยู่ในห้องคนเดียวนะครับไม่ออกจากห้องเลย ใครไปใครมาไม่มีข่าวสารรับรู้เลย นะ คนอยู่ใกล้นี่สำคัญ ปิด แล้วมาแล้วไป อืม นะพี่เนาะ อืม นะพี่เนาะ จบ เรื่องหมดแรงข้าวต้ม กินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวกอารมณ์แจ่มใสร่างกายแข็งแรง ของลุงมีหมด กินได้ อะไรก็ได้ทุกวันนี้นะ นอนหลับที่ไหนก็ได้ ขับถ่ายสะดวกโอ้สบายหรือ อารมณ์โหไม่ต้องพูดถึง ร่างกาย ห้าประการครับท่าน สุขภาพดีจะประกอบไปด้วยกินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวกอารมณ์แจ่มใสร่างกายแข็งแรงจำหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะห้าข้อนั่นเองนะครับ ที่จำอย่างอื่นเนี่ยจำเยอะจัง จำเรื่องราวสุขภาพตัวเองแค่ห้าข้อจำไม่ได้โอ้ยพี่ก็ เอา ถ้าใครกินไม่ได้มาสองมือเปล่าจะช่วย ใครนอนไม่หลับก็มาสองมือเปล่าจะช่วย ขับถ่ายไม่สะดวกก็มาสองมือเปล่าจะช่วย อารมณ์ไม่แจ่มใสก็มาสองมือเปล่ากับหนึ่งปากจะช่วย ร่างกายไม่แข็งแรงก็มา เดี๋ยวจะใส่ให้แข็งแรงพลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์ที่พูดถึงกันเป็นประจำประจำตรงนี้นะครับ นะ พลังงานมีแต่มันมองไม่เห็น ยิ่งบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์มันยิ่งยากนะครับ ที่จะไปล่วงรู้มันได้นะครับ ยากมาก เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นมากจะต้องอธิบายขยายความให้กับผู้คนได้รู้ให้เข้าใจให้ได้ในชีวิตจริงที่ยังหลงเหลืออยู่ นะ งั้นอย่าลืมนะ วันอาทิตย์แรกของเดือนเดือนต่อไปนี้เดือนมีนาเนาะ จะตรงกับวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมนะจ๊ะมานั่งฟังให้ได้นะครับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพ อย่าละโอกาสอย่าเสียโอกาสนะฮะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของลุง จะให้ทุกคนที่สนใจใฝ่รู้เรื่องนี้ นะครับพอเข้าใจแล้วมันจะง่ายในการที่จะดูแลตัวเอง รักษาตัวเองนะไม่ต้องให้ใครมารักษาตัวเรา โอเคไหมเหมือนลุงเนี่ย ไม่ต้องให้ใครมารักษารักษาตัวเองได้ โอเคนะ ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ